บ้าไปแล้ว Joy-Con Nintendo Switch สอง ราคาทะลุ สามพัน บาท สวัสดีครับเพื่อนๆครับ คนไหนไม่ได้ติดตามนะครับ เกี่ยวกับอุปกรณ์เสริม accessory นะครับหลังราคา Official ก็อาจจะต้องตกกระจายเลยถ้าหากทำตัว Joy-Con หายหรือว่าพังที่นอกเหนือการรับประกันนะครับ เพราะจะต้องซื้อในราคาระดับน้องๆ สามพันห้าร้อย บาทเลยทีเดียวนะครับ กับตัวราคา Official นะครับ ก็ถือว่าเป็นอุปกรณ์เสริมอีกตัวหนึ่งที่มีความจำเป็นสำหรับบางคนนะครับ เพราะบางคนก็มองว่า สามพันห้าร้อย บาทเนี่ยโอ้โหเอาไปซื้อตัวจอยโปรนะครับดีกว่าไหมนะครับเพราะตัวจอยโปรเนี่ยราคา สองพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับยังได้ในเรื่องของตัวการใช้งานที่มีความแตกต่างมากกว่าการใช้ตัว Joy-Con สอง ก็ได้ด้วยเหมือนกันนะครับแต่ก็เหอะนะครับสำหรับคนที่ต้องมีความจำเป็นที่จะต้องมีเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งคู่ ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตามนะครับผมเองก็ดันไปบังเอิญเจอมานะครับกับราคาที่เรียกว่าผมเองก็ไม่คิดนะครับว่ามันมีราคาถูกกว่าราคาศูนย์ในระดับหนึ่งพอสมควรนะครับเพราะตัวราคาป้ายนั้นติดเอาไว้เท่าไหร่ละ สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท กับทางร้าน Art and Gun นะครับที่มาบุญครองที่ผมเองก็ลงพื้นที่เอาข้อมูลมาฝากเพื่อนๆกันอยู่แบบประจำอยู่แล้วนะครับก็ไม่คิดนะครับว่าราคาจะเป็นราคานี้ได้นะครับเพราะผมได้มาสักประมาณกี่วันแล้วเพื่อนๆตัวนี้ที่วางเจ๊งเอาไว้อยู่เนี่ยประมาณสัก สามสี่ วันที่แล้ว นะครับวันนี้วันที่สามกรกฎาคมนะครับยังไงเพื่อนๆก็ต้องโทรสอบถามกับทางร้านดูอีกทีนะครับว่ายังเป็นราคานี้อยู่หรือเปล่า นะครับเพราะตอนนี้อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับราคาศูนย์ สามพันห้าร้อย สามพันหกร้อย ใช่ไหมครับแต่ราคาที่ร้านขายเนี่ยที่ผมเอามาเนี่ย สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับต่างกันเกือบเจ็ดร้อย นะครับเจ็ดร้อยบาทได้อะไรบ้างเอาไปติดฟิล์มก็ได้เอาไปซื้อเคสนะครับหรือว่าจะไปซื้อ accessory ต่างๆเนี่ยก็ได้ในระดับหนึ่งเลยนะอืมก็ถือว่าเป็นราคาที่ค่อนข้างที่จะถูกกว่าราคา ศูนย์ Official เนี่ยพอสมควรนะครับถือว่าถูกเยอะเลยล่ะนะครับ สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับภายในอ่ะมีอะไรบ้างนะเพื่อนๆอ่ะเดี๋ยวแกะให้เพื่อนๆดู บางคนอาจจะยังไม่รู้ว่าตัว Joy-Con มันมีอะไรมาเพิ่มบ้าง ใช่ไหมครับอ่า ก็เรียกว่ามาตามชุดเหมือนเดิมนะครับตัวสายคล้องนะครับซ้ายขวา แล้วก็ตัว Joy-Con ที่เป็น ด้านซ้ายและด้านขวานะครับไม่ได้เป็นตัวที่มีสีสันนะครับอ่า อ่าแต่เป็นตัวที่บ่งบอกว่ามันคือฝั่งซ้ายนะครับเสียบใช้งานฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวาจะไม่ได้เป็นการซื้อแบบแยกออกมาแบบเดี่ยวๆนะเพื่อนๆอันนี้มากันเป็นแบบเป็นคู่นะครับ สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทก็ถือว่าเป็นราคาที่ ไม่คิดนะครับว่าจะเจอได้ในตอนนี้นะครับแต่ยังไงเพื่อนๆก็ต้องโทรสอบถามกันดูก่อนนะครับว่ามันจะเป็นราคานี้อยู่หรือเปล่านะครับที่ทางร้าน Art and Gun นะครับเพราะวันที่ผมเอามาเนี่ยยังเป็นราคา สอง พันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทอยู่นะครับ เมื่อประมาณ สามสี่ วันที่แล้วนะครับ อันนี้แหละก็มาอัปเดตนะครับ เกี่ยวกับตัวสินค้าฮาร์ดแวร์ต่างๆ ของทางฝั่งปู่นิน ให้เพื่อนๆได้รับทราบกันนะครับว่ามันก็ยังมีนะ ในการที่จะซื้อตัว Joycon สอง ได้ในราคาถูกกว่าราคาศูนย์พอสมควรนะครับ โอเค แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ